โอ้ มันก้อนอีหยังเนี่ย
ไข่หยัง ไข่
โอ้
หำงัว
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยว่ะ หม่ำตัวเนี่ย มันลาบคักๆ ตัวนี้ ลาบเนื้อคักตัวนี้ เอาไปยัดใส่นี่แม่นบ่
ไข่หำอิหยังคือมีเนื้อ อ๋อ
พี่น้อง หม่ำเนื้อ พี่น้อง หม่ำเนื้อ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เอาดิ เอาดิ เอา
เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะ
เอาแม่ไปสอน หม่ำ เอาแม่
หม่ำ หม่ำ หม่ำ
ไข่หำงัว
ไข่หำงัวแท้เลย
เออ เมืองพลบ่เนี่ย
โอ้ย ไอ้เมืองสารคาม
เมืองสารคาม สารคามก็บ่แพ้กัน
วันนี้แหละสร้างตึกไปสามหลัง ขายลาบก้อย
นะ โอ้ ตำนานเนาะพุ่นน่ะ โอ้ ก้อนบักใหญ่แม่ง มันเป็นร้อยบ่ก้อนนี่นะ
100 กว่า
100 กว่าแล้วเนาะ
180
ครึ่งโล โอ้